โอ้โห นี่ก็คือเกมที่คุณต้องรอคอยมานานนี่เราก็เป็นเกมที่สุดยอดและสนุก ก็เป็นเกมที่ ระดับโลกครับ เกมนี้โอ้สมัยคุณปู่เราคุณทวดแล้วนะครับ นี่เกมนี้เกมระดับโลกครับ ก็เกมตะลุยอวกาศโอ้โดน นี่ครับโอ้สั่งตรงมาจากคุณสตีฟร้านสตีฟเลยเฮ้ย เนี่ยโอ้ไม่ได้แอมหรอก ฮะ คิดจะแอมไทยเหรอคิดจะแอมไทเกอร์เหรอฮะเฮ้ยจะเจอ อย่าหวังโอ๊ะ มาผมเล่นเก่งเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฟล โอ้ย มันเล่นยากอย่างนี้เนี่ย จ้าจ้า ล็อกล่องไป ยิงแม่ง ยิงแม่งยิงแม่ง เอ้ยโอ้จะเกือบตายครับ เฮ้ยเออจ้าโอ้แม่งไม่เป็นไรเลย เอาดิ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  มาดิ โธ่ โหดโหดเหรอโหดเหรอโอ้ยบอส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  ฮะแค่เนี้ย อ้าวยังมีต่ออ๋อ ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่ง โอ้เฮ้ยโอ้โหเฉียด เฉียวริ้วลมครับ นี่เป็นเกมระดับโลกเลยนะเนี่ยเกมระดับโลกของรุ่นทั่วเราเลยนะเนี่ยดังมากดังมากเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยซื้อใน Steam ได้แล้วในราคา 99.99 เหรียญนะครับ ซื้อแล้วใน Steam เกมนี้ เอาดิโหบอสมันก็กากอะไอตัวธรรมดาอย่างนะยิงอย่างนี้มันก็ตายแล้ว เอาโหด่าอะไรเนี่ย เฮ้ย โหอึดเว้ยอึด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  ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาโดนดึง เฮ้ยบอสปลาเอานี่เราอยู่ในน้ำกันเหรอเนี่ย เอา เอ้า มันทำอะไรเราอะอยู่ดีเราตายเอางงเดี๋ยวเอาใหม่ อ๋อหรือว่ายังไม่จบน่าจะยังไม่จบนะ โอ้อ๋อเราตายเมื่อกี้สงสัยเราห้ามอยู่กับที่มันคงมีการโจมตีล่องหนของมันแน่เลย เอ๊ะทำไมผมเล่นกลางอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมตัวเล่นกลางจังวะ โอ้ <laughs> ตาย โอ้คุณสตีฟเล่นไปได้ไงครับ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมันดึงกลับมาที่เดิมด้วยแหละผมเล่นนะ เค โอ้ยอะไรเนี่ยโดนอีกแล้วอ่ะมันคืออะไรวะ โดนเนี่ยโดนเอาเนี่ย เป็นแหล่งมันวะเอา เกมเอาเกม เอ้ยโอ้เมื่อกี้เราเล่นผ่านครับ นี่ต่างหากบอส ตัวใหม่ของเราโอ้อะไร โอ้ อะไรเราอะไรโอ้จบแล้ว แค่นี้ เอาต่อ <laughs> ไม่จบไม่เข้ามันเลยข้าคือยานปีชีพ โยโอ้ยใครสั่นแคลีน่าไม่รับ ข้าคือยานปีชีพโอ้พอเหอะวันนี้ <laughs> เกลียนเหรอแม่งคลิป โอ้